สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกๆคนนะคะ วันนี้พี่หมูประภัสสรอยู่ในตำแหน่ง Pearl ประสบความสำเร็จที่เป้าหมายพี่หมูอีก 2 เดือนจะเป็น Emerald แล้ววันนี้ต้องการให้ทุกคนสำเร็จกับพี่หมู ซึ่งรายได้พี่หมูเองไม่น้อยกว่า 100,000 ขึ้นไปในแต่ละเดือน ให้เราการันตีได้ว่าวันนี้ความสำเร็จของเรา อยู่ที่ตัวเราและทีมทุกคนที่พร้อมจะสำเร็จ พี่หมูจะนำพาทุกคนสำเร็จยกทีมและให้ทุกคนมองเห็นว่าเป็นโอกาสณช่วงก่อนหน้านี้ 3 เดือนทำไมพี่หมูนั่งอยู่บ้านมีรายได้ และให้เราเห็นภาพว่า รายได้ไหลเข้าทุกวันไม่น้อยกว่าวันละ 5,000 เต็มแม็กทุกวันก่อนเที่ยง นั้นเรารู้เลยว่าวันนี้ช่วงโควิด 3 เดือนรายได้มาวันละ 5,000 5,000 ก็เดือน 150,000 แล้วนะคะ แล้ววันนี้เป็นโอกาสที่ให้เรามองเห็นและไปได้ทั่วโลก และโอกาสนี้แหละ ที่เราจะนำพาพี่น้องเราทุกคนสำเร็จยกทีมค่ะ